รู้หรือเปล่าครับว่าแอปเป๋าตัง ในการซื้อสลากดิจิทัลนะครับ เขามีระบบการขึ้นเงินอัตโนมัติแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงข้อความข้างล่าง ทีนี้เขาจะบอกว่าให้ตั้งค่าการขึ้นเงินอัตโนมัติ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ ตามที่เขากำหนด โอเค แล้วทีนี้ก็จะเป็นขึ้นบัญชีหรือ G Wallet ก็แล้วแต่ แล้วก็ กดขึ้นเงินอัตโนมัติได้เลยครับ ว่าจะโอนเข้า G Wallet หรือโอนเข้าผ่านบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น หมายเลขบัญชีของผมเอง แล้วก็ช่องการสำรองก็คือเป็น G Wallet นะครับ เพื่ออีกบัญชีหนึ่งไม่ได้ แล้วเราก็กดรหัสตามนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้ก็จะคือเป็นการตั้งค่า ทีนี้ เวลาเราถูกหวยเราก็ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเราจะ ลืมโอนตังหรือว่าลืมกดรับรางวัลนะครับผม ปกติเราต้องมาคอยกดรับรางวัลทีละตัวนะครับ ให้ได้เงินรางวัลนะครับ ในการเข้ากระเป๋าบัญชีเรานะครับผม ทีนี้เราก็ไม่ต้องมาคอยเสียเวลาหรือกังวลหรือลืมแล้วนะครับ เงินก็จะเข้าในกระเป๋าเราอัตโนมัติแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ